ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับชุดฟรีๆนะครับเนาะ skin ปืนถาวรฟรีๆนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของฟรีนะครับเนาะเยอะแยะมากมายสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆเข้ามาดูคลิปนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับน้องๆเพราะว่าในเร็วๆนี้นะครับเนาะจะมีทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับน้องๆที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับน้องๆว่ากิจกรรมตัวไหนที่เป็นสายฟรีหรือว่ากิจกรรมตัวไหนนะครับเนาะที่แบบว่าสายฟรีได้รับทุกคนแบบยกเซิร์ฟนะครับเนาะพี่จะรีบมารายงานเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้กิจกรรมของฟรีนะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับก็คือสามารถกดติดตามพี่ได้เลยนะครับน้องๆก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ารู้ก่อนได้เปรียบก่อนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆอยากรู้ของฟรีๆนะครับเนาะก็คือเป็นกิจกรรมล่วงหน้านะครับเนาะหรือว่ากิจกรรมตอนนี้พี่ก็รีวิวเหมือนกันนะครับเนาะกิจกรรมฟรีนั่นเองครับน้องๆบางคนก็ยังเล่นไม่เป็นนะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนเล่นด้วยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆคลิปนี้ก็มีด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่ก่อนที่จะไปดูของฟรีๆนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มีกิจกรรมแจกเพชรให้ด้วยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีๆจากพี่นะครับเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับน้องๆถ้าคลิปนี้นะครับเนาะมีคนดูเกิน 10,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า300 บาทนะครับเนาะถ้าตีเป็นเพชรก็ประมาณ 1,060 เพชรนะครับน้องๆก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เองเลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีๆพี่ก็มีแจกให้แบบนี้เลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็อย่าลืมนะครับเนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วกลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะใครที่แบบว่ากดไลค์กดแชร์ได้เองนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมนะครับก็คือกิจกรรมของฟรีนะครับเนาะวันที่อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็เป็นท้ายเดือนนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็คือจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับเนาะสำหรับหน้าตากิจกรรมนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับหน้าตากิจกรรมนะครับน้องๆก็จะเป็นรูปดาวแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าหน้าห้องโถงนะครับเนาะจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับน้องๆก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็จะมีการอัปเดตใหม่ทั้งหมดด้วยนะครับน้องๆก็มีโหมดใหม่ๆนะครับเนาะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับน้องๆก็มีโหมดไดโนเสาร์อะไรเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าตอนนี้หลายๆคนเห็นนะครับเนาะก็คือเป็นคาตานะหักขึ้นนะครับเนาะโหมดนั้นก็จะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็หน้าล็อบบี้ของเรานะครับเนาะก็จะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเราก็หลักๆของเรานะครับน้องๆก็คือจะมีทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับเนาะได้อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับน้องๆก็คือนี่เลยนะครับเนาะจะเป็นทางด้านของรูปดาวแบบนี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมที่แบบว่าพี่จะมารีวิววันนี้นะครับน้องๆเพราะว่าจะอัปเดตเข้ามาปลายเดือนนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมสายฟรีทั้งหมดนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าของฟรีมีเยอะมากนะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านของชุดฟรีๆนะครับเนาะ skin ปืนฟรีๆ skin รถฟรีๆนะครับน้องๆก็ มีทั้งหมดเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าเราอยากได้ชุดฟรีๆอยากได้ skin ปืนฟรีๆนะครับเนาะเราจะต้องทำยังไงบ้างแล้วก็กิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะมีการเก็บอะไรบ้างหรือว่ามีการเก็บโทเค็นหรือเปล่านะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนอยากรู้ล่วงหน้านะครับเนาะเข้ามาดูคลิปพี่ไม่ผิดพลาดแน่นอนนะครับเนาะหรือว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแบบละเอียดละกันนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะเข้าให้ดูแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าวันที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะจะอยู่ด้านขวาบนแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็เดี๋ยวพี่จะคลิกเข้าให้ดูเลยแล้วกันนะครับเนาะเมื่อเราคลิกเข้ามานะครับวงน้องก็คือในกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเมื่อเราคลิกเข้ามาเราก็จะเจอนะครับอีกหน้านึงนะครับวงน้องก็เป็นหน้ากิจกรรมเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกนะครับวงน้องว่าของฟรีมีแน่นอนนะครับเนาะก็คือจะเป็นทางด้านของกล่อง skin ปืนนะครับเนาะแล้วก็มีบัตร EVO ด้วยนะครับวงน้องที่แบบว่าแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็มีกล่องศพด้วยนะครับวงน้องแล้วก็รางวัล login ก็มีเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับรางวัล login นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของกล่องตัวนี้นะครับเนาะก็คือกล่องตัวนี้หลายๆคนก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกล่องตัวละครที่แบบว่าแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะทุกวันนี้ก็มีนะครับวงน้องแต่ไม่ได้ฟรีนะครับหรือว่าไม่ได้ถาวรนะครับเนาะแต่กล่องตัวนี้นะครับวงน้องก็คือเราจะได้ถาวรเลยนะครับเนาะเลือกได้ฟรีๆ1ตัวเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะมีการเก็บโทเค็นด้วยนะครับวงน้องการเก็บโทเค็นนะครับเนาะสามารถแลกของอะไรได้บ้างนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะอันแรกก็เป็นทางด้านของ skin รถจี๊ปตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถแลกได้ทุกคนแลกได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะอันที่ 2 ก็เป็นทางด้านของกระเป๋าตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าเราสามารถแลกได้เหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเพียงแต่น้องนำโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะมาแลกได้เลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของต้ากิจกรรมแบบนี้ด้วยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ M60 นะครับเนาะที่แบบว่าเป็นกล่อง skin ปืนแจกให้ฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้ยังไม่หมดนะครับวงน้องก็คือยังจะมีอีก choice หนึ่งนะครับเนาะมาอยู่ข้างๆกันเลยนะครับเนาะแต่เราสามารถเล่นได้ทีละ choice ได้เองนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับวงน้องสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็มีทางด้านของชุดฟรีๆด้วยนะครับเนาะบัตรเปลี่ยนชื่อฟรีๆนะครับวงน้องที่แบบว่าพี่รีวิวไปแล้วนะครับเนาะกับกิจกรรมใส่ UID นั่นเองครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็สามารถกลับไปดูคลิปเก่าพี่ได้นะครับเนาะเพราะว่าพี่เพิ่งอัปเดตไปเมื่อวานเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆหรือว่าอยากรู้ของฟรีนะครับเนาะมีอะไรอีกนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะมีบัตรเพชรบัตรปืนแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ระเบิดด้วยนะครับเนาะแจกให้ฟรีๆ skin ระเบิดก็มีนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็ของฟรียังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็คือด้านซ้ายเรานะครับวงน้องก็คือแบบว่าจะเป็น choice ต่างๆนะครับเนาะให้เราเล่นกิจกรรมนะครับวงน้องก็มีการเก็บโทเค็นบ้างนะครับเนาะทำภารกิจรายวันแล้วก็มีของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะตามแต่ละ choice เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็มีตามกำหนดด้วยนะครับวงน้องก็คือด้านบนนะครับเนาะจะมีกล่องศพบัตร EVO แล้วก็กล่อง skin ปืน XM8 นะครับไม่ใช่ XM8 นะครับวงน้องก็คือ AN94 นะครับเนาะก็จะได้ฟรีๆด้วยนะครับวงน้องแล้วก็ของฟรีทั้งหมดก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็มีบัตรก่อสร้างด้วยนะครับเนาะมีบัตรสร้างห้องด้วยแล้วก็มี Ice Wall ด้วยนะครับวงน้องแล้วก็มีชุดฟรีๆนะครับเนาะสำหรับชุดฟรีๆก็จะมีชุดนี้นะครับวงน้องก็คือจะมีทางด้านของ2ชุดนะครับเนาะก็คือชุดแรกก็จะเป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถรับได้ฟรีๆสามารถรับได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะ แล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้จะอัปเดตเข้ามาปลายเดือนนี้นะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับน้องๆก็มีแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของหนวดฤาษีตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนนี้นะครับเนาะจนไปถึงเดือน 5 เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็อยู่กับเราแบบยาวๆเลยนะครับเนาะอยู่กับเราเป็นเดือนเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆก็มีทางด้านของ skin สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin นกตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่ามาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของบัตร EVO นะครับเนาะสเก็ตบอร์ดแล้วก็ระเบิดก็มีนะครับน้องบัตร EVO นะครับเนาะแจกให้เยอะมากนะครับน้องเราก็จะไม่ bug อีกต่อไปด้วยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับน้องก็คือสเก็ตบอร์ดสีเขียวตัวนี้นะครับเนาะแจกให้ฟรีๆด้วยนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะสำหรับน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกิจกรรมตัวนี้ด้วยนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องก็อาจจะซับซ้อนนิดนึงนะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องก็คือเราต้องไปหาโทเค็นตัวนี้ก่อนนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของโทเค็นตัวนี้นะครับเพื่อมา spin นะครับแล้วก็หาชิ้นส่วนมาฝั่งนี้นะครับน้องก็คือสำหรับฝั่งนี้นะครับเนาะเราจะได้หาชิ้นส่วนเองครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ภารกิจก็ตามนี้นะครับน้องก็เป็นภารกิจรายวันนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมารีวิวอีกทีนึงแล้วกันนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องก็คืออาจจะเล่นซับซ้อนนิดนึงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวอีกทีนึงให้ดูแล้วกันนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมตัวนี้เนี่ยครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวพี่มารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้จะอัปเดตเข้ามาวันไหนแล้วก็เล่นยังไงนะครับน้องเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็คือแยกจากกิจกรรมเมื่อกี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้ได้เล่นอีกจุดหนึ่งนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเพื่อรับชุดฟรีๆนะครับเนาะบัตร EVO ฟรีๆแล้วก็จะมีทางด้านของบัตรปืนฟรีๆด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าใครที่อยากเล่นกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวพี่มารีวิวให้ละกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้เล่นยังไงแล้วก็สามารถหาโทเค็นได้ยังไงบ้างนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะ skin รถก็เป็น skin รถตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้ฟรีสามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของชุดตัวนี้นะครับที่แบบว่าเราจะสามารถรับได้ฟรีๆนะครับน้องๆก็คือสวยมากนะครับเนาะก็เป็นสีเขียวตัดทองแบบนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าสวยจริงๆนะครับเนาะก็แยกให้เราถึง5ชิ้นส่วนนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าถ้าใครอยากได้ชุดตัวนี้นะครับเนาะก็ง่ายนิดเดียวนะครับน้องๆก็คือลงไปเล่น15เกมเท่านั้นนะครับเนาะก็รับไปเลยในส่วนของชุดตัวนี้นะครับเนาะก็แจกแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับเนาะตอนนี้พี่บอกเลยนะครับว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟจีนแล้วนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องๆก็คือเล่นเซิร์ฟจีนสามารถเล่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะครับเนาะส่วนเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับน้องๆจะอัปเดตเข้ามาในปลายเดือนนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เหมือนกันนะครับน้องๆเราก็แจกคล้ายๆกันเลยนะครับเนาะอาจจะไม่เหมือนกันทุกอย่างนะครับน้องๆแต่คล้ายกันมากนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เองครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับน้องๆสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆ skin ปืนฟรีๆนะครับเนาะเราก็ จะมีทางด้านของซุปฟรีๆนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเป็นสายฟรีนะครับเนาะก็อย่าลืมนะครับวงน้องถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆแบบนี้นะครับเนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับวงน้องเราก็อย่าลืมนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะมาทวงเอาเพชรจากพี่ได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะแจกเพชรให้ฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเราก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่เข้ามาแล้วอยากสนับสนุนพี่นะครับวงน้องก็คือไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากสนับสนุนพี่นะครับวงน้องก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้นะครับวงน้องก็คือถึงยอดวิวที่กำหนดนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกบัตร Garena ให้นะครับแล้วก็อย่าลืมถ้าคนไหนนะครับเนาะคลิปไม่เด้งคลิปไม่แจ้งเตือนเข้ามาแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับวงน้องก็อยู่ข้างๆปุ่มติดตามเลยนะครับเนาะก็สามารถกดกระดิ่งได้เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็สามารถกดได้ง่ายๆนะครับวงน้องใช้เวลาเพียงไม่เกิน1วิแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องลงไปกดได้เลยนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องบ๊ายบาย